สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระท่านนายหวอวันเถืองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีมีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเวียดนามประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามต่างมีความสัมพันธ์และความร่วมมืออันมั่นคงระหว่างกันมายาวนานภายใต้ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็ง ในฐานะหุ้นส่วนและมิตรที่ใกล้ชิดข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่ายังมีโอกาสอีกมากที่ทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นในกิจการทุกด้านโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและความร่วมมือทางวิชาการทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบการดำเนินงานของอาเซียน ความร่วมมือดังกล่าวไม่เพียงจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขและการเจริญเติบโตแก่ประเทศเท่านั้นหากยังสร้างความผาสุกและความมั่นคงแก่ภูมิภาคของเราในภายภาคหน้าอีกด้วยพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว